ภายหลังจากจบศึกยูโร 2024 ที่ผ่านมา ซึ่งแชมป์ตกเป็นของทัพกระทิงดุทีมชาติสเปน หัวข้อที่ถูกพูดคุยกันตามมาหลังจากนั้น ก็คือเรื่องโอกาสมากน้อยเพียงใด ที่ผู้เล่นจากทีมชุดแชมป์ของสเปนในครั้งนี้จะมีวาสนาต่อยอดไปคว้ารางวัลบัลลงดอร์ประจำปี 2024 ได้บ้าง ซึ่งหนึ่งในชื่อที่ถูกหยิบขึ้นมาเป็นประเด็นว่ามีความเหมาะสมคู่ควรกับการได้รางวัลบัลลงดอร์ในปีนี้มากที่สุดคนหนึ่งก็คือโรดี้มิดฟิลด์มันสมองจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ซึ่งทำผลงานได้โดดเด่นต่อเนื่องมาตั้งแต่ในระดับสโมสรช่วงฤดูกาล 2023-24 มาจนการเป็นคีย์แมนสำคัญช่วยพาทีมชาติสเปนครองแชมป์ยูโรสมัยที่ 4 โดยที่ตัวเขาเองนั้นยังถูกโหวตให้คว้ารางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำทัวร์นาเมนต์ยูโร 2024 อีกด้วยครับและแน่นอนครับว่าโดยผลงานดังกล่าวมาเลยทำให้ชื่อของโรดี้ถูกขยับขึ้นมาได้รับความนิยมสูงมากขึ้นเรื่อยๆ เช่นการได้รับการพูดถึงจากเวลูนี่ที่ตั้งประเด็นชวนคิดและปิดท้ายว่าบางทีโรดี้อาจก้าวข้ามระดับที่สูงยิ่งกว่าเซร์คิโอ บุสเกตตำนานของบาร์เซโลนาและทีมชาติสเปนไปแล้วก็เป็นได้นอกจากนี้ปฏิกิริยาของเพื่อนร่วมชาติที่ฟันฝ่าอุปสรรคไปคว้าแชมป์ยูโรครั้งที่ผ่านมายังแสดงออกชัดเจนว่าพวกเขายกย่องและเคารพในความเป็นโรดี้มากขนาดไหนขณะที่กุนซือของพวกเขาเองลุยเดลาฟูเอนเต้ก็ออกมาประกาศหลังพาทีมคว้าแชมป์ด้วยว่าโรดี้คู่ควรและเหมาะสมทุกกระเบียดนิ้วที่จะคว้าบัลลงดอร์เพื่อนๆแฟนบอลที่ชื่นชอบการเล่นกีฬาโดยเฉพาะกีฬาฟุตบอลก็สามารถแก้ไขจุดอ่อนและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้กับ PSC Performance พัฒนาขีดความสามารถของผู้เล่นเพื่อสร้างผู้เล่นประสิทธิภาพด้วยหลักสูตรการฝึกพัฒนาศักยภาพด้านความแข็งแกร่งและความฟิตสำหรับนักฟุตบอลเพื่อยกระดับขีดความสามารถของตัวเองอีกทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงจากอาการบาดเจ็บเรียนรู้เทคนิคและระบบการฝึกจากสถาบันชั้นระดับโลก Exos ซึ่งหากใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดที่เพจ PSC Performance Training โดยโคโจ Performance Specialist ได้เลยครับนั่นแหละครับตอนนี้เขาไม่ได้แค่ถูกยกว่าเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมยูโร 2024 หากแต่กำลังเดินอยู่บนถนนสายที่ทอดยาวไปสู่ตำแหน่งนักฟุตบอลที่ดีที่สุดในโลกอีกด้วยแต่ปมปัญหาที่กลายเป็นข้อถกเถียงมันเริ่มต้นขึ้นจากตรงนี้แหละครับตำแหน่งการเล่นของโรดี้หากให้พูดไปแล้วก็เหมือนตำแหน่งที่ไม่ใช่ไฮไลท์ที่ผู้คนสนใจนะครับเอาง่ายๆว่าถ้าตัดคลิปไฮไลท์เกมการแข่งขันในข้อจำกัดเรื่องเวลาไปลงเผยแพร่ความโดดเด่นของโรดี้ในรายละเอียดเกมการแข่งขันจะไม่มีทางถูกนำไปตัดใส่ในคลิปไฮไลท์อย่างแน่นอนเพราะธรรมชาติการรับรู้ของแฟนบอลมักอยากเห็นช็อตการทำประตูหรือการเซฟสวยๆของผู้รักษาประตูกันซะมากกว่าในแง่ของฟุตบอลการทำประตูคือจุดสุดยอดที่ผู้คนใฝ่หาครับแต่ก็เช่นกันในแง่ของ detail ที่นำไปสู่การที่ทีมทีมหนึ่งจะประสบความสำเร็จได้นั้นตำแหน่งที่โรดี้เล่นนี่แหละครับคือกุญแจสำคัญไม่แพ้การทำประตูและตำแหน่งที่โรดี้เล่นนั่นเองครับที่เป็นปัญหาเพราะตลอดประวัติศาสตร์ของรางวัลบัลลงดอร์ที่ผ่านๆมาผู้เล่นประเภทตัวรับหรือผู้ที่ไม่ได้มีบทบาทในพื้นที่แดนสุดท้ายของคู่แข่งมักถูกเลือกปฏิบัติให้เป็นเพียงพลเมืองลูกหนังชั้น 2 เท่านั้นเนื่องจากพวกเขาขาดไฮไลท์โดดเด่นเรื่องการทำประตูถล่มทลายมาเป็นเกณฑ์ให้ผู้ตัดสินใจพิจารณา ดีเลติกทำบทความเกี่ยวกับประเด็นนี้เอาไว้โดยใช้คำว่าที่ผ่านมาบัลลงดอร์ถูกคัดเลือกโดยปฏิเสธไม่ได้ว่าอิงชื่อเสียงของนักเตะเป็นส่วนสำคัญหนึ่งแต่ชื่อเสียงอย่างเดียวมักไม่เพียงพอเพราะสุดท้ายผู้เล่นประเภทที่เป็นธงนำในด้านความรู้สึกทางวัฒนธรรมมักกลายเป็นกลุ่มผู้เล่นประเภทที่มักจะได้รับเลือกให้ชนะบัลลงดอร์มากที่สุดเสมอซึ่งในทางกลับกันมันก็เลยทำให้ผู้เล่นประเภท specific position หรือผู้เล่นที่มี skill การเล่นเฉพาะเจาะจงกับตำแหน่งจริงๆมักถูกคัดเลือกให้ชนะเลิศบัลลงดอร์น้อยไปจนแทบไม่มีเลยไม่ต้องดูอะไรเลยครับเอาแค่รายชื่อ list ตัวเต็ง10อันดับแรกที่มีโอกาสจะคว้าบัลลงดอร์ในปีนี้ก็ถือว่าสะท้อนทฤษฎีความเชื่อดังกล่าวชัดเจนเพราะปรากฏว่ามีผู้เล่นในตำแหน่ง specific position แบบโรดี้เข้ามาเพียงแค่2คนเท่านั้นซึ่งหนึ่งใน2คนก็คือโรดี้ส่วนอีกคนหนึ่งก็คือโทนี่โครสจอมทัพทีมชาติเยอรมันที่เล่นในตำแหน่งและบทบาทเดียวกันที่เหลืออีก8คนล้วนเป็นนักเตะในตำแหน่งเกมรุกที่มีความหวือหวาโดดเด่นและถูกตัดคลิปไฮไลท์ออกมาสู่สายตาแฟนบอลมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นจูดเบลลิงแฮมวินิซิอุสจูเนียร์คิเลียนเอ็มบัปเป้แฮร์รี่เคนฟิลโฟเดนฟลอเรียนเวิร์ดและลาตาโรมาติเนสขณะที่อีกคนก็คือดานี่คาปาเคากรณีก็คล้ายกับโรดี้คือเป็นพวกตัวรับที่ในสายตาแฟนบอลมองว่าไม่มีสีสันแต่ข้อเท็จจริงก็คือดานี่คาปาเคาเองก็มีผลงานที่ยอดเยี่ยมในบทบาทที่เขาเล่นและมีอิทธิพลสูงมากเบื้องหลังความสำเร็จของทั้งเรอัลมาดริดในซีซั่นล่าสุดและทีมชาติสเปนในยูโร 2024 แค่สัดส่วนของ top list ที่ผู้เล่นเกมรับหลุดเข้ามามีโอกาสท้าชิงรางวัลแค่3คนนี่ก็บ่งบอกในตัวเองแล้วครับว่าทฤษฎีโอกาสที่นักเตะเกมรับจะคว้าบัลลงดอร์มันมีน้อยจนถึงแทบไม่มีเลยย้อนกลับที่ตัวของโรดี้การที่เขาเป็นผู้เล่นแมนเชสเตอร์ซิตี้ยังถูกนำไปสวมเข้ากับทฤษฎีอีกหนึ่งทฤษฎีที่เนื้อหาประมาณว่าผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้นั้นยากเป็น2เท่าที่จะได้รับการยอมรับในระดับโลกอย่างแท้จริงซึ่งทฤษฎีดังกล่าวนี้คนที่พูดไว้ก็ไม่ใช่คนอื่นไกลแต่เป็นเบร์นาโดซิลวาเพื่อนร่วมทีมเรือใบสีฟ้าของโรดี้นั่นเองแหละครับที่กล่าวไว้ในแบบที่เป็นการตั้งข้อสังเกตว่ามันเหมือนมีความผิดปกติที่ดาวเด่นจากสโมสรของพวกเขากลับถูกหมางเมินเสมอเวลาที่มีรางวัลส่วนบุคคลแจกกันแน่นอนว่าตัวอย่างที่ฝั่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้ชี้ว่าชัดเจนที่สุดที่นำมาประกอบทฤษฎีจากคำพูดของเบร์นาโดซิลวาก็คือเคสเออร์ลิงเบลาฮาแลนด์ที่พาต้นสังกัดคว้าเทเบิลแชมป์โดยที่ตัวของดาวยิงนอร์เวเจียนเองก็ทำผลงานยิงประตูถล่มทลายแต่สุดท้ายก็พาให้กับลิโอเนลเมสซี่ซึ่งมีผลงานคว้าแชมป์ลีกกับทางเปแอสเชและมีถ้วยแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2022 มาประดับบารมีซึ่งมากพอทำให้กลบผลงานเด่น3แชมป์ของเออร์ลิงฮาแลนด์เดเลติกใช้คำว่าในปีนี้ถ้าโรดี้คว้ารางวัลบัลลงดอร์มันก็เหมือนตลกร้ายในตัวที่โรดี้คว้าบอลทองคำมาครองก่อนเออร์ลิงฮาแลนด์ขณะที่สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ข้อมูลจากเดเลติกเขียนไว้ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาพวกเขาพยายามเสาะหาผู้เล่นที่มีคุณสมบัติ2อย่างมาโดยตลอดนั่นคือผู้เล่นที่สามารถเล่นร่วมกับโรดี้ได้ดีเช่นเดียวกับถ้าในวันหนึ่งที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่มีโรดี้ผู้เล่นคนนั้นก็ควรต้องเล่นในบทบาทสวมทับความเป็นโรดี้ได้ด้วยในตัวคนเดียวกันตรงนี้คือจุดที่สะท้อนชัดเจนครับว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่รวมไปด้วยสตาร์ในหลายตำแหน่งที่โดดเด่นแต่ลึกเข้าไปข้างในโครงสร้างลึกเข้าไปในรายละเอียดฟุตบอลของเป๊ป กวาร์ดิโอลาแล้วนั้นโรดี้หรือเจาะจงเลยก็คือผู้เล่นในแบบโรดี้นั้นมีความสำคัญชี้เป็นชี้ตายระบบฟุตบอลที่พวกเขาใช้ไขนำไปสู่ความสำเร็จมากมายในหลายปีที่ผ่านมาอย่างปฏิเสธไม่ได้จริงๆครับและถามว่าสำคัญมากขนาดนั้นจริงๆหรือลองดูเคสไม่นานนี้ที่ตัวของโรดี้ออกมาพูดเรื่องภาวะที่ตัวเขา burnout จากการที่มีเกมการแข่งขันเยอะมากในปัจจุบันซึ่งโรดี้ชี้ว่า ในกีฬานี้คุณต้องดูแลผู้เล่นมากกว่าที่จะทำลายโดยการใช้งานหนักหน่วงผ่านเกมการแข่งขันจำนวนมากนึกสภาพว่าถ้าเป็นผู้เล่นคนอื่นพูดบางทีเราอาจไม่ได้เห็นโรดี้ในทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอลาไปแล้วก็เป็นได้นะครับแต่ทุกวันนี้โรดี้ยังคงยืนหยัดในทีมอีกทั้งในคำพูดเดียวกันของโรดี้มันยังสะท้อนในตัวเองด้วยว่าบทบาทการเล่นในตำแหน่งของเขาที่หลายคนเห็นว่าไม่ได้โดดเด่นเหมือนพวกกองหน้าหรือปีกสายลีลาลากเลื้อยตะลุยให้ตื่นตาตื่นใจแต่กลายเป็นว่าตำแหน่งของโรดี้นี่แหละครับที่ดูจะเหนื่อยที่สุดในแวดวงการฟุตบอลทุกวันนี้เนื่องจากไม่ใช่แค่ตำแหน่งที่ใช้แค่พละกำลังทางกายอย่างเดียวหากแต่ยังเผาผลาญพลังงานทางสมองที่ต้องคิดวิเคราะห์สถานการณ์เกมตรงหน้าตลอดเวลาปัจจุบันโรดี้มีสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้อีก3ปีนะครับแต่ว่ากันว่าผู้เล่นแบบโรดี้นั้นถูกมองว่ามีสเปคที่ลงตัวเหลือเกินกับสโมสรเรอัลมาดริดอีกทั้งสถานะการเป็นฮีโร่ของชาติมันก็เลยมีบางส่วนที่มองว่าสักวันเราอาจได้เห็นโรดี้ย้ายกลับไปสเปนเล่นให้กับราชันชุดขาวโดยดานี่กาบาคาวเพื่อนร่วมชาติเองก็พูดชัดว่าเขาชอบชักชวนโรดี้ให้ไปเล่นด้วยกันอยู่ตลอดเวลาแต่ทางโรดี้ก็น่ายกย่องมากพอด้วยกันบอกว่าเขาเองมีสัญญากับแมนเชสเตอร์ซิตี้อีก3ปีที่ต้องเคารพในแง่หนึ่งการที่ผู้เล่นตำแหน่งโรดี้ไม่เป็นที่พูดถึงมากนักก็เป็นเรื่องดีของสโมสรต้นสังกัดที่ไม่ต้องพะวงเกี่ยวกับการเสียตัวนักเตะไปในช่วงตลาดเปิดทำการอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้เองนั้นนะครับหากสังเกตให้ดีพวกเขาประสบความสำเร็จเยอะมากๆในหลายปีหลังผู้เล่นของพวกเขาก็โดดเด่นในการทำผลงานชัดเจนเรียกว่าติดระดับท็อปของทวีปในทุกตำแหน่งทว่าสิ่งหนึ่งที่ไม่เหมือนสโมสรใหญ่อื่นๆเขาเลยก็คือความเป็นไปของสโมสรพวกเขาและนักเตะที่พวกเขามีมักไม่เป็นที่รับรู้ในวงกว้างมากนักเปรียบแล้วก็เหมือนเรือใบสีฟ้าลอยลำในท้องน้ำที่คลื่นลมสงบมาโดยตลอดทั้งที่ความจริงความสำเร็จและนักเตะที่พวกเขามีสามารถเป็นข่าวในวงกว้างได้ไม่ยากข้อนี้ก็ถือเป็นปริศนาครับว่ามันเป็นเพราะเป๊ป กวาร์ดิโอลาขีดเส้นการทำงานของสโมสรไว้ชัดเจนเป็นเพราะผู้เล่นของแมนเชสเตอร์ซิตี้ไม่มีนิสัยชอบเป็นจุดสนใจในวงสังคมพร่ำเพรื่อหรือเป็นเพราะชื่อเสียงของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่แม้จะประสบความสำเร็จมากมายแต่แบรนด์ก็ยังไม่อาจเจาะทะลุเข้าไปครองความสนใจในหน้าสื่อมากพอหรือเปล่าที่แน่ๆปัจจัยเหล่านี้ถูกวิเคราะห์ครับว่ามันอาจมีผลเอฟเฟกต์ไปที่คำตอบของคำถามว่าเพราะอะไรเวลาที่มีการแจกรางวัลส่วนบุคคลแล้วผู้เล่นจากแมนเชสเตอร์ซิตี้มักถูกหมางเมินตลอดเวลาแต่มันก็อาจจะเปลี่ยนไปเป็นอีกแบบหากว่าปีนี้บัลลงดอร์ตกเป็นของโรดี้ก็เป็นได้นะครับ